สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมเดชาน โอเคก็อย่างที่บอกฮะ และในวันนี้เราจะมาสอนวาดสามเหลี่ยมพิศวงแบบนี้กันนะฮะ โอเค เรามาเริ่มวาดกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นภาพที่ผมวาดเสร็จแล้วนะ เอาไว้มาดูแบบอธิบายไปพร้อมๆกัน โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ กับดินสอมาขีดเส้นแนวนอนนะฮะ ขนาด สิบเซนติเมตรนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการติ๊กที่ตรง ห้าเซนติเมตรนะครับ แบ่งครึ่งไว้ แล้วเราก็ขีดเส้นตรงลงมายาวๆเลย เดี๋ยวเราค่อยลบ ขีดแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็วัดจากฝั่งซ้ายลงมาด้านล่างนะครับ สิบเซนติเมตร ด้านนี้ด้วย โอเค สามเหลี่ยมนี้ก็จะมีกว้างยาวนะฮะ ของแต่ละด้านเนี่ย สิบเซนติเมตร เท่าๆกันหมดนะครับ โอเค ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ขีดเส้นด้านบนอีกสองเส้นนะครับ ทุกๆด้านเลยครับ ขีดอีกสองเส้นครับ จากนั้นก็ทำการตัดมุมตรงนี้ครับ ตรงนี้ ทั้งสามมุม โอเค พอทำแบบนี้เสร็จนะฮะ ก็นำปากกาหมึกซึมหรือว่าปากกาตัดหมึกของเพื่อนๆนะครับ มาตัดเส้นตามผมเลยนะ ก็คือเราจะตัดจากขอบก่อน โอเค จากนั้นก็มาเริ่มด้านในกันเลยนะฮะ จากการตัดเส้น ด้านในเนี่ย ถ้าเกิดคนที่ดูแต่ไอ้นี่อย่างเดียวเนี่ย อาจจะทำไม่เป็นนะ เพราะว่ามันดูค่อนข้างซับซ้อน เห็นง่ายๆอย่างนี้ซับซ้อนนะฮะ โอเค ก็มาทำที่ตัว L ด้านในก่อนเลย ตัว L ฝั่งซ้ายก่อน ก็คือขีดมาแบบนี้ โอเค ก็จะได้ตัว L ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ แบบนี้ จากนั้นเนี่ย ก็มาทำ เอ่อ ตัวนี้ ตัว L ตัว L หงายท้องนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ครับ โอเค แค่นี้ก็มีอันเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นก็นำยางลบมาลบนะครับ แต่เนื่องจากยางลบผมหายอีกแล้ว ผมก็เลยต้องใช้ ยางลบที่ตูดดินสอมาลบนะครับผม โอเค ก็มาถึงขั้นตอนการลงเงานะฮะ ก็จะลงเงาทั้งหมด หก จุดนะครับ จากเข้มไปจาง เข้มไปจาง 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 แล้วก็เข้มไปจางนะฮะ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ โอเค ก็มาเริ่มแรงเงานะฮะ ก็อย่างนี้นะ อย่างที่เคยบอกไปก็คือ เราจะขีดแบบนี้ไง ขีดมาทางทิศทางเดียวนะฮะ ขีดลงมาแบบนี้ เราจะไม่แบบขีดแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะ ขีดให้มันทีละเส้นละเส้น ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาทิชชู่มาถูก่อนรอบนึงนะครับ อันนี้คือเรารองพื้นไว้ก่อน วิธีการเอาทิชชู่ถูก็คือถูลงเหมือนกันอย่างเดียวไม่ใช่แบบถูขึ้นลงขึ้นลงนะ ก็คือถูลงก็ลงแล้วก็ยกถูยกถูยกแบบนี้นะ แล้วก็มาลงจุดเข้มนะฮะ ในส่วนของต้นเนี่ยก็จะได้เข้มไปจางไง แล้วก็ถูอีกรอบหนึ่งครับ โอเค ผมก็ลงเงาให้ดูคร่าวๆนะฮะ ว่าประมาณนี้ ก็สำหรับเงาตรงนี้เนี่ย คือจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะ คือผม ลงเล่นๆไง คืออยากให้มันดูภาพแบบมีจุดยืนอะ ถ้าแบบนี้คือภาพไม่มีจุดยืนก็คือมันไม่มีเงาตกกระทบ ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างหรือว่าตั้งใจทำจริงๆอะ ก็ลงเงาให้มันเนียนแบบนี้นะฮะ อันนี้คือลงให้เป็นแนวทางเฉยๆ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้แหละฮะคลิปนี้ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมติดตามคลิปนะฮะ เพราะว่ามีทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียว และสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะ ผมจะมาตอบด้วยตัวเองเลยครับผม สำหรับสำหรับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ กรุณากด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ในทุกสัปดาห์ และถ้าหากใจชอบชอบใจ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าอยากให้สอนหรือวาดอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลย สำหรับวันนี้ลาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งไซโยนาระครับ